เอาไปดูเรื่องอื่นกันต่อนะคะ ดูเรื่องอื่นกันต่อ เอาเรื่องอะไรดี
ไปใต้กันหน่อยก็แล้วกันนะครับผลพวงของการ
ค่ะ
ควันหลงควันหลง ควันหลงที่ปรึกษาประธานอาเซียนนะ ไปพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะโอ้คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะว่าโอ้ไป อะไรไป เกินพอดีหรือไม่ยังไงเนี่ยโอ้โฮข้าราชการในพื้นที่วุ่นวายกันหมดเลยนะนี่ก็ไม่เคยเห็นนี่ต้องโทษอันวาอิบราฮิมเลยนะเนี่ยนะไปตั้งทักษิณเป็นที่ปรึกษา ประธานเนี่ยนะ โอ้ลงมานี่ข้าราชการ คือถ้าเป็นคนอื่นลองนึกดูว่าสมมุติว่าโอเค เขาอาจจะมาได้นะลงมาดูพื้นที่อะไรหน่อยเพื่อที่จะ อาจจะช่วยทำให้ความสงบมันเกิดขึ้นนะ แต่เขาคิดว่าไม่น่าจะเอิกเกริกขนาดนี้นะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าที่ปรึกษาประธานอาเซียนเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่นายทักษิณอาจจะเป็น ชาวประเทศอื่นหรือคนมาเลเซียหรืออะไรต่างๆเราคงไม่เห็นภาพ เนี่ยภาพเหมือนสสเลยอะ เหมือนนักการเมืองลงพื้นที่เลยอะคุณณัฐยาเห็นไหมมีดอกกุหลาบที่ไปซื้อมาจากตลาดที่ไหนสักแห่งหนึ่งในนราธิวาสอะนะผมเดาเอานะ เออคงเป็นอย่างนั้นน่ะ นะมีใครไหมอะออกจากบ้านมาเดี๋ยวขอแวะตลาดก่อนนะมอเตอร์ไซค์ซื้อดอกกุหลาบไปมอบให้เขาสักหน่อยหนึ่งควักตังค์มาเพิ่งขายขี้ยางไปเมื่อเช้านี้ นะ
แล้วนี่สีเดียวกันหมดเลย
เออ
สีเดียวกันแบบเดียวกันขนาดเดียวกันหมดเลย
นะ สีเดียวกันแล้วก็แหมนี่ถ้าละเอียดอีกหน่อยนี่ไปวัดขนาดก็จะไซซ์พอๆกันนะเพราะราคาเดียวคงซื้อเหมาเข่งกันมาเนี่ยนะเออแล้วก็ มาอย่างเงี้ยนะแล้วมีรองนายกที่ดูแลความมั่นคงของประเทศนี้เดินตามหลังต้อยๆๆนะเออมีอดีตประธานสภไม่ใช่อดีตประธานสภา ประมุขฝ่ายนิติบัญญัตินะโอ้โฮรอรับที่บ้านด้วยแล้วก็ ที่สนามบินแล้วก็โอ้โฮโค้งไหว้กันอย่างสวยนะทักษิณก็โอบบอกไม่เป็นไรคือภาพแบบเนี้ยนะเป็นภาพที่เอาตรงๆนะถ้าแบบไม่ต้องไอ้นี่กันนะ เป็นภาพเหมือนกับผมเนี่ยนะไปเจอผู้ใหญ่ที่เคารพเจอเจ้านายเก่า สวัสดีครับนายครับสวัสดีครับท่านผอเออไม่เป็นไรก้องสบายดีไหมวะอะไรประมาณอย่างนั้นอารมณ์แบบนั้นน่ะ แล้วนี่โดย วัยวุฒินะอาจารย์วันนอร์เนี่ยแก่กว่าทักษิณนะ โอ้จะ80แล้วประมาณนั้นนะทักษิณ75น่ะ นะแล้วสถานภาพณวันนี้คือ แท้จริงความสัมพันธ์เป็นยังไงนั้นเรื่องหนึ่งเข้าใจได้อยู่นะเราไม่ได้ innocent ว่าเขาไม่ได้มีอะไรกันไม่ใช่อย่างนั้นแต่ ต้องรักษาทรงนิดหนึ่งสิ ท่านเป็นประธานรัฐสภาประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ นะแล้วทักษิณชินวัตรสถานภาพเป็นอะไร ใช่ไหมโอ้แต่เอาแหละพอภาพแบบนี้ออกไปเนี่ย
แต่ อ่า
นะ
เชิญค่ะ
ก็มีการออกมาอธิบายว่า โอ้มันไม่ใช่อย่าไปคิดมากเลยนะ มีโฆษกของท่านประธานสภา นะ คุณคัมภีร์ดิษฐากรนะครับคุณคัมภีร์ดิษฐากรเนี่ยเคยเป็นเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรมาก่อนนี่เกษียณแล้วก็มาเป็นโฆษกประธานสภาผู้แทนราษฎร ออกมาชี้แจงภาพนี้ที่เมื่อกี้ผมพูดถึงเนี่ยนะภาพที่ นายวันมูฮัมหมัดนอมัทาเนี่ยก้มนะไหว้คนแซวว่าโอ้โหอีกนิดเดียวก็จะแบบ แนบอกแล้วอะไรประมาณนี้นะแล้วก็นายทักษิณก็ประจับที่แขนเนี่ยนะฮะ คุณคัมภีร์เนี่ยในฐานะโฆษกประธานสภาเนี่ยนะครับออกมาชี้แจงบอกว่า กรณีที่มีภาพนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาเข้าไหว้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ระหว่างการลงพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อวันที่23กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสม ยืนยันว่าอันนี้เป็นคำยืนยันของนายคัมภีร์นะ เป็นการทำความเคารพเป็นเรื่องปกตินะการทำความเคารพเป็นเรื่องปกติเนื่องจากทั้งสองเคยร่วมงานกันมาก่อน แต่ไม่ได้กระทำการใดที่ผิดจริยธรรม หรือนอกเหนือจากบทบาทในฐานะประธานสภาซึ่งต้องวางตัวเป็นกลาง แล้วก็ย้ำว่า ไม่มีอะไรเข้าข่ายผิดจริยธรรมเลย ไม่มีข่าวว่าท่านทำอะไรไม่เหมาะสมท่านก็ยังคงทำหน้าที่เพื่อรักษาอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติ นะ ไอ้เรื่องที่เกี่ยวคุณทักษิณก็มีประมาณนี้ที่เหลือนั่นก็คุณ คัมภีร์ก็ไปอธิบายเรื่องของนายปูอัดนายอะไรซึ่งโอเคอะไรนั้นยังไม่ต้องไปพูดถึงนะประเด็นคือออกมาชี้แจงเรื่องภาพนี้แหละที่คน วิจารณ์กันเยอะว่าเอ๊ะเป็นถึงประธานสภาเนี่ยไปค้อมตัว แบบนี้มันเกินพอดีไปไหม นะครับเขาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องการทำความเคารพกันเป็นเรื่องปกตินะแล้วก็ไม่มีอะไรที่ผิดจริยธรรม นะครับ
ค่ะ